ยุรยาสองทับสอง เด็กหญิงจิราพรบุญรับสองทับสองเด็กหญิงธารินีจงสกุลสามทับหนึ่ง เด็กหญิงสาวรักษ์บุญสิริสามทับหนึ่ง เด็กหญิงสราวินรอดเจริญมสามทับหนึ่ง เด็กชายวิทโยธินยิ่งกุลชาวมสามทับหนึ่งเด็กหญิงสศิประภาคบุตรมสามทับหนึ่งเด็กหญิงกาญจนาตะพังมสามทับหนึ่งเด็กหญิง อัญมณีรัตน์บุภากิจมสามทับสองเด็กหญิงมะลิไม่มีนามสกุลสามทับสอง เด็กชายธนากรเผือกแก้วมสามทับสอง เด็กชาย เกียรติศักดิ์วันขาวมสามทับสองเด็กหญิงอารยาไปบนมสามทับสองเด็กหญิงจิตติพรวัฒากุล วัฒากุลมสามทับสอง เด็กหญิงเพ็ญพิสุทธิ์พรหมประเสริฐมสามทับหนึ่งนางสาววนิสาผู้โคกหวายมสี่ทับสี่นางสาวปรียาทับทิมมสี่ทับห้านางสาวอาริยาเชื้อทองมห้าทับหกนางสาวสุกัญญาเสี่ยงหลิวมหกทับสามนายสิทธิศักดิ์สวัสดีมหกทับหก เด็กชายเมธาโอภาสทิพากรมสองทับสี่เด็กชายจักรพงศ์บุญมีมสองทับสี่ เด็กหญิงสุปัญญาทองมอนมสามทับสี่ นายพรเทวาจรัสพันธ์มสี่ทับสี่นายปรัชญาหงทองมสี่ทับแปดนายชัยรัตน์วงศาโรจน์มสี่ทับแปด นายอำนศขุนเที่ยงธรรมมสี่ทับแปดนางสาวสุภัตราจิตแพทย์มห้าทับหนึ่งนางสาวกัญญาณัฐกรุณกรุดมห้าทับสองและนางสาวพัชรีพุ่มนาคมห้าทับสองค่ะ
คือนักเรียนบางครั้งขาดการกระตือรือร้น จะเป็นด้วย อาย จะเป็นด้วย ไม่ค่อยเข้าใจหรืออย่างไรก็แล้วแต่ แต่อยากจะบอกนักเรียนว่าการที่เราเป็นนักเรียน แล้วได้รับทุนการศึกษา ย้ำอีกครั้ง เป็นสิ่งที่เป็นเกียรติยศอย่างยิ่ง ในฐานะที่เราเป็นนักเรียน นะครับ เป็นการให้บ่งบอกว่าเรานี่แหละคือบุคนักเรียนที่มีคุณสมบัติครบ ไม่ว่าจะเรียนดีไม่ว่าจะมีความประพฤติดีไม่ว่าจะช่วยเหลือกิจการต่างๆของเรียน เป็นผู้ที่การยอมรับ มีกรรมการคัดเลือก เป็นเกียรติยศศักดิ์ศรีเป็นเกียรติภูมิของตัวเราเองว่าเราเป็นนักเรียนได้รับทุนการศึกษาของโรงเรียน นะครับก็ขอขอบคุณคณะกรรมการ ทุกท่านที่มีส่วนในการพิจารณา ดูแลนักเรียนนะครับก็ขอให้นักเรียนนั้นที่ได้รับทุนการศึกษา ไปนำเงินนั้นไปใช้เกิดประโยชน์กับตัวเราในเรื่องของการดำเนินชีวิตในการจัดการศึกษา เอาครับนี่คือเรื่องของทุน ต่อไปเป็นเรื่องของข่าว และพอจะพยายามนะฮะลองหลายๆท่านมาพบกับนักเรียนบ้าง ข่าวแรก ในวันจันทร์หน้า วันจันทร์ที่เก้า กรกฎาคม จะมีผู้บริหาร อันประกอบด้วยผู้อำนวยการเขตสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและผู้บริหารโรงเรียนในจังหวัดลำปาง ประมาณร้อยคน มาศึกษาดูงานที่โรงเรียนเรา วันจันทร์หน้าวันที่เก้า เพราะฉะนั้นวันจันทร์หน้าเนี่ย ก็เป็นเรื่องของการ ที่จะต้องรักษาหน้ารักษาตากันแล้ว และบอกเลยนะครับว่าการมาศึกษาดูงานครั้งนี้ โรงเรียนไม่ได้เชิญเข้ามา จากเกียรติภูมิ จากกิจกรรม เป็นเลิศด้านกิจกรรมการระบบดูแล นักเรียนอะไรต่างๆก็ตามเนี่ย มันกระจรกระจายไปทั่วประเทศ แล้วก็ ลำปางเขตสอง เห็นแล้วมีความสนใจ ก็ติดต่อมานะครับจะอยู่กับเราประมาณครึ่งวัน รับทานอาหารเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผอ.กับฝ่ายบทท่านรองจะจะคุยกันแล้วก็เตรียมและอาจจะต้องขอความร่วมมือคุณครูต่างๆนักเรียนด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องที่หนึ่งวันที่เก้ากรกฎาคมคือวันจันทร์ที่เก้าวันจันทร์หน้าจะมีแขกมาเยี่ยมเรียนเราเป็นผู้บริหารทั้งนั้นหนึ่งร้อยคน เรื่องที่สอง เดี๋ยวสิบโมงผอ.จะไปประชุมกับทางผู้ว่าราชการจังหวัด เราก็ต้องมีการรับเสด็จ ทูลกระหม่อม ฟ้าหญิงอุบลรัตน์นะครับแต่ว่าไม่เอาไปหมดโรงเรียนหรอกครับจะมีบางส่วนที่จะต้องไปนะฮะต้องไปจัดเทศกาลต้องไปเดี๋ยวรายละเอียดก็จะมาเล่าให้ฟัง ว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้าง เรื่องที่สาม ไม่วันที่สิบสองหรือวันที่สิบสามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขหรือท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจะมาในเขตพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี นะฮะมาที่โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ แล้วก็ โรงเรียนเทพมงคลรังษีในฐานะ ได้รับมอบหมายให้เป็นแกนหลักในการที่จะนำเสนอนิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อเรียนดีเรียนฟรีสิบห้าปีแล้วก็เรื่องการระดมทรัพยากร ของสหวิทยาเขตเมืองสิงห์ก็จะต้องไปทำกิจกรรมก็จะมีคุณครูนักเรียนบางส่วนที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง เรื่องสุดท้าย ถ้าพอวันนี้ เมื่อวานตอนเก้านาฬิกา สิบห้านาทีไปเข้ามือถือผู้ปกครองนักเรียนทุกคนที่ให้หมายเลขเอาไว้ เดี๋ยววันนี้สักเก้าโมงกว่าๆจะส่งอีกรอบหนึ่ง นะจะส่งอีกรอบหนึ่งจะส่งว่าทดสอบระบบส่งข้อมูล โรงเรียนเทพมงคลศรีครั้งที่สอง แล้วกลับไปบ้านวันนี้เราไปถามผู้ปกครองว่าได้รับหรือเปล่า นะถ้าไม่ได้รับยังไงเดี๋ยว ทางโรงเรียนจะดำเนินการแก้ไขให้ นะครับเมื่อวานส่งทั้งคุณครู นะส่งทั้งนักเรียน ทั้ โรงเรียนนะครับเราจะส่งข่าวสารอย่างนี้ถึงมือผู้ปกครองที่มีนักเรียนบางคน ที่ให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ปรากฏว่าเป็นเบอร์บ้าน เบอร์บ้านส่งไม่ได้ลูก มีมีไม่กี่คนอ่ะ อาจจะไม่เข้าใจ นะครับหรือว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะมีความจำเป็นต้องใช้โทรศัพท์มือถือก็ขอเป็นคุณน้าคุณอาที่อยู่บ้านเดียวกันนะฮะ ที่ที่ที่สามารถที่จะรับ ข้อมูลแล้วก็ รับข่าวสารจากทางโรงเรียนได้ สังคมปัจจุบันนี้เรื่องการเรื่องการสื่อสารมีความจำเป็น เพราะฉะนั้นโรงเรียนจะพัฒนาในสิ่งนี้คุณครูทุกท่านเหมือนกันนะครับผมส่งไปให้แล้วถ้าไม่ได้รับอย่างไร ก็ช่วยแจ้งแล้วก็จะทำให้บริษัทเขาปรับเพราะในขณะนี้บริษัทได้อัปโหลดชื่อนักเรียนชื่อครูทั้งหมดโรงเรียนเข้าในโปรแกรมเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับสามารถส่งได้แล้ว นะครับว่าก็คงจะมีเรื่องแค่นี้นะครับทีนี้เช้าวันนี้ทราบว่า จะมีการแสดงความสามารถ ของนักเรียนและนักเรียนทุนโอเคนะครับเดี๋ยวพ่อคุณครูเรียบร้อยแล้วก็ไม่เป็นไร เอ่อในนักเรียนของเราที่มีความสามารถ